ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามช่องลุงหนุ่ยอะคูสติก้านะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของคุณลุงชายเมืองสิงห์มาฝากกัน ชื่อเพลงกาคาบพริกนะฮะ กาคาบพริกเป็นเพลงสามช่าลูกทุ่งมันๆนะฮะ มันจริงๆเพลงนี้เพลงนี้เพื่อนๆ คอร์ดที่ใช้มีคอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด G มีแค่สามคอร์ดนะครับ <coughs> เพลงนี้เขาเอามาทำดนตรีใหม่นะฮะ รีมิกซ์ใหม่นะเพื่อนๆ มันจะอยู่ในคีย์ C minor นะฮะ C minor ให้เพื่อนๆคาด Capo เฟสที่สาม แล้วจับ A minor นะครับ มันจะเป็น C minor นะ แต่เราจับ A minor มันง่าย มันเหมาะกับการเล่นคนเดียว เล่นสายเปิดเดินเบสอะไรมันสนุกนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะตี intro ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ นี่คือการเล่น intro ของเขานะครับเพื่อนๆ <coughs> เราต้องคิดเสมอว่าเราเล่นกีตาร์คนเดียว เราจะเล่นไปในทิศทางไหนนะครับ ที่มันฟังแล้วสนุกสนานได้อารมณ์เร้าใจนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพลงมันๆเราก็ต้องเล่นให้มันๆนะฮะ <coughs> ทีนี้การตี intro นะเพื่อนๆ จับ A minor ให้ดีดเบสสายที่ห้าก่อน แล้วก็ตีลงไป นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเล่นอยู่สายห้า สี่ สามนะครับ โทษทีนะ มันจะเล่นอยู่สายห้ากับสายสี่เท่านั้นนะครับ อยู่ในคีย์ A minor เพื่อนๆก็ดูให้ดีนะ แบ่ง แบ่งจังหวะ แบ่ง เมโลดี้ให้ดีๆนะครับ มันจะตีคอร์ดเข้าไปได้เลยนะครับ เทคนิคการเล่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆโอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มหรือใจ เคยมองตัวบ้างไหม แค ใครชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิวก็ดำ ใสแดงค้ำคมคมเหลือง น้องอย่า โกรธเคืองที่คนทั้งเมืองเรื่องหรือใช่ไหม แม่จันแดมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไร ขวัญใจบอนนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนาที่จริงโสภางามตาบาดใจ จริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากง้อใคร นางกลางกรุงไม่ไหว มีใจเปลี่ยนพันวันละหลายครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจจะพัง บางกอกรอกจังพี่ยังรักจริงยิงชาวบ้านนา โอ้แม่กาคาบพริก อยากจะจิกแม่ขวัญตา ตัวจะดำก็หาใจดำจำช้ามานอย่าเสียเมื่อไร ขอจับจอง คู่ครองน้องจะได้ไหม รีบตอบให้ชื่นใจจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน ครับเพื่อนๆเป็นไงครับ เล่นสไตล์ลุงหนุ่ย มันใช่ไหมครับ มันครับเพื่อนๆ <coughs> เพลงลูกทุ่งของคุณลุงชายเมืองสิงห์นี่มันถือว่ามันเป็นสุดยอดนะฮะเป็นสุดยอดจริงๆเป็นต้นฉบับของ อ่าสามช่าเมืองไทยเลยนะครับเพื่อนๆสามช่าไม่ใช่มีแต่ของคาราบาวนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ดั้งเดิมเป็นของคุณลุงชายเมืองสิงห์เลยนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ อ่ามาทบทวนกันนะครับคอร์ดที่ใช้อ่าเริ่มจาก capo ก่อน capo fret ที่สามนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเราใช้ capo เพื่อให้เราเล่นง่ายนะครับเพื่อนๆแปลงคอร์ด จาก C minor มันอาจจะจับยากใช่ไหมครับเราก็แปลงมาเป็น A minor ซะ แต่เสียงที่ได้ยินจะเป็น C minor นะครับตรงแผ่นนะครับ พอเราใช้ capo มาช่วยเนี่ยทำให้การเดินเบสมันง่ายนะครับเบสก็คือการเล่นสายโปร่งเนี่ยนะครับสายเปิด นะครับมันง่าย <coughs> คอร์ดก็จะมีคอร์ด A minor คอร์ด C คอร์ด G สามคอร์ดนะครับ การตีจังหวะตีได้หลากหลายวิธีนะครับตะกี้ลุงหมุยเล่นจะเป็นการตบเกี่ยวนะครับ มันจะได้เบสได้จังหวะกลอง ตีคอร์ด แล้วก็มีเมโลดี้โซโล่เข้าไปนะครับ สามสี่อย่าง อืม <coughs> เดี๋ยวดู intro อีกทีหนึ่งช้าๆนะครับ จับ A minor เล่นเบสสายที่ห้าก่อน แล้วก็เดินจังหวะเลย ตีอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิว ก็ดำ ใจแดงคำคมคงเลือง น้องอย่า โกรธเคืองที่คนทั้งเมืองเรื่องหรือใช่ไหม แม่จันแดมแก้มแดง บ้านอยู่แห่งหนใด เคยมีบ้างไหม น้ำจริงชื่อไร ขวัญใจมา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนาที่จริงโสภางามตาบาดใจ ดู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  แม่แจ่มจริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากงอไกล นางกลางกรุงไม่ไหว มีใจเปลี่ยนพันวันละหลายครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวหัวใจจะพัง ก็ รอกจังที่รักจริงจริงชาวบ้านนา โอ้แม่กาคาบพริก อยากจะจิกแม่ควันตา ตัวจะดำก็หาใจดำต่ำช้ามานอย่าเสียเมื่อไร ขอจับจอง ผู้ครองน้องจะได้ไหม รีบบอกให้ชื่นใจจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน โอ้ ตูดูตู ครับเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ไม่มีอะไรยาก แต่อาจจะปวดหัวเล็กน้อย <laughs> อืม คือถ้าอยากเล่นมันนะเพื่อนๆนะ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อนๆอาจจะชินกับการตีคอร์ดอย่างนี้ โอ้แม่บัวแรกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครๆชอบน้องมองกันหมดเมือง เพื่อนๆอาจจะชินกับการตีคอร์ดลักษณะนี้นะครับ ผมเข้าใจนะครับ เพราะผมก็เคยเป็นมาก่อนนะฮะ แค่เพื่อนพลิกพลิกนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆก็จะเล่นแบบสไตล์มันๆได้เลยนะครับ อืม พยายามใช้สามนิ้วนี้นะครับ มาเล่น ปิกไม่ต้องนะ ปิกให้ใช้เล่นในวงนะฮะ ถ้าเล่นเดี่ยวอย่าไปใช้ปิกนะครับ มันลูกเล่นมันจะมากกว่านะใช้นิ้วเนี่ย อืม ครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะฮะ แล้วก็ ถูกอกถูกใจ นำไปทดลองกันเล่นดูนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงหนุ่ยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม